กินรสพุ่มกินเลย
สวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับตาน้องภูมิครับวันนี้เฮากับมาอยู่กับคุณตาน้องภูมินะครับบรรยากาศช่วงค่ำๆแรงๆค่ำปานใดก็มากวนที่กันว่าได้เลขแล้ว
ครับ ครับ
เออบ้านนี้คือว่าน้องภูมิหยิบลอตเตอรี่แล้วบอก
แกให้แล้วให้อยากหยิบเขามา
ฮะ
ได้หยิบให้ แกหยิบ
เปลี่ยนเป็นหยังก็ได้หยิบก่อนเวลาปกติแล้วเลาะมือสิออกก็หยิบบ่แม่นบ่คือจังได
ก็แม่นอยู่บัดนี้แกเห็นเขาพ่ายมาแกให้อยากหยิบแล้ว
โอ้ว่าแต่ไพ่ลอตเตอรี่กลายไปบ่ได้ให้อย่างเดียว
เออ แม่น
ว้าย
ก็จังว่าอันได้
รู้จักพร้อมแม่น
สร้างว่าแต่
นั่นตัว
บ่ครับว่าว่าไอ้เขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่น่ะ
แม่นแม่น
กะสิฮู้จักอยู่ตัวกะเจ้าสิไพ่เป็นกระเป๋าเด้ซุมนี้เนาะ
โอ้เพิ่นเคยหยิบเนาะเพิ่น
ใช่เป็นกระเป๋า
เออ
กระเจ้าเคยมานี่นะกระเจ้าเคยมาศูนย์อาหารนี่
เคยเห็น
โอ้เป็นมื้อเช้านี่บ่
แม่น
เป็นแต่มื้อเช้านี่เท่านั้น
แม่น
ซุมื้อก็ปกติอยู่
ปกติ
โอ้แปลว่ามื้อเช้านี่อยากหยิบแฮงอยากบอกเลขอย่างไงแล้ว
นี่บอกเลข
เนาะ
ครับ
โอ้ยข่อยก็เงือดคือกัน
เออ
เขาก็ได้กางแผงลอตเตอรี่ให้เบิ่ง
โดดควบเลย
หีบหีบเขาน่ะ แกก็ซี่ใส่ละซี่ใส่
สิใส่หือกำเอา
ก็ซี่ใส่ตัวนั้นตัวนี้ล่ะซี่ใส่
โอ้ พอดีเขากลางออกแกก็ซี่ใส่เลย
แกก็แกจิบ แม่นแม่นแต่นี่
ห่วย มันคักไปนี่ตัวนี้อาจารย์ภูมินี่แหม่
ภาคยุ่นเนี่ย
น้องภูมินี่ไม่ธรรมดานะครับ
น่ะ อืม
ตั้งแต่หยิบลอตเตอรี่มานี่ สมมุติว่าอ่ะเมื่อหยิบเมื่อเช้านี่เนาะ
แม่น
หลังจากหยิบลอตเตอรี่แล้วให้ว่าวัน
ก็บ่ให้แล้วก็ธรรมดาแม่น
มีจริงๆเลยเศร้าให้เลย โอ้ยตั้งที่อยากหยิบลอตเตอรี่
หยิบให้พ่อก็หยิบหยิบให้แม่ก็หยิบ
เออ เอา
แต่ว่าหันพ่อก็แม่นหยิบตัวเดียวกันหรืออยู่ได้บุอันบ่ได้ถามกัน
เอา คนละครั้งบ่ครับเนี่ย
แม่น
คนละครั้งคนละคนซื้อกับคนละคน
แม่น แม่น
เอาอ่า อันนี้นะครับขออนุญาตอธิบายอย่างหน่อย คือคนขายลอตเตอรี่แถวบ้านเฮานี่สิบ่บ่ขายเป็นแผงนะครับสิย่างไปย่างมา
แม่น
ทางภาคอีสานนี่เขาเจ้าสิปั่นจักรยาน
ครับแล้วก็ไพ่สะไพ่
อ่าขายลอตเตอรี่เออแล้วก็สะพายย่างไปย่างมา
เจ้าชี้สะพายมาย่างเข้ามาในศูนย์อาหารนี่
เออย่างเข้ามาในศูนย์อาหารแห่งนี้
อ่าแม่น
บ้านนี้ พ่อแม่แล้วก็คุณตานี่
แม่น
บ่แม่นหยิบอยู่แผงเดียวกันเด้อยู่คนละแผง
คนละแผง
คนละแผง
เออผู้
คนละเทือมันบ่
เออผู้อื่นเข้ามาแม่นบ่ก็สิหยิบผู้รุ่นเข้ามาคันแก้ให้ให้หยิบรถแม่นบ่จังซั่นบ่
ครับ
แม่น
เออ
แล้วถ้าแก้บ่แอลนี่ก็คือบ่ให้หยิบ
แม่น
ปกติว่า
อ๋อ
ปกติเพิ่นว่าสิหยิบพุ่นละเลาะมือออกว่าซั่น
ครับ
แม่น
ที่ถามกันไว้น่ะ
ที่เข้าทายไปรอบที่แล้วเนาะ
ก็เลยบาดนี้ เขาเอามาหลายแกก็ให้ก็ได้จังว่าให้แกหยิบให้ตัว
โอ
มื้อเช้าเนี่ย
้ หยิบบานนี้เนาะ
เขามา ครับ
หยิบให้พ่อกับหยิบให้ตาเป็นโตเดียวกัน
ตัวเดียวแต่ว่ามันกลับกัน
อืม
เอ้าเลขตัวเดียวกันแต่กลับกลับซื่อๆมันบ่ครับ
อะแม่นกลับกลับเอ่อแนวแกหยิบให้ห้าห้า
นั่นนั่นอยากหยิบอีกแล้วดิ
ห้าศูนย์ของพ่อมันสิเป็นศูนย์ห้านะ
อืม
จังซี่เป็นจังซี่
โอ้เย็บเย็บให้ตาตัวใดก่อน
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ยิบให้พ่อนี่
สิแม่นศูนย์ห้าเดี๋ยวก็แม่นแต่เมื่อวานนี่ก็หยิบไปพอมัน
ศูนย์ห้า เอ้า เลขตัวเดียวกันตัวนั้น
บานนี้แก
เก้า
แน่
นั่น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 
อ่าอ่า
อืม
เจ้า อันนี้ยังล่ะ
เอา
บ่บ่ได้ถามเลยครับ
ฮะ
บานนี้จังซี่บานนี้จะ
ใช่
ลอตเตอรี่อยู่อยู่ตัวเนาะ
อยู่อยู่
โชว์ให้เบิ่งให้ให้ FC สบายใจนะว่าเออน้องหยิบตัวใดตัวใดน่ะ
เบิ่งครับ
โอ้ยคืออยู่ไกลเถอะเนาะเอามาใกล้ๆนะเออ นี่ล่ะจังครับ
ครับ นี่ละแก้ยิบให้
เอ้า เพิ่นหยิบให้หลังจากหยิบ
ครับ
หกห้าศูนย์แล้วเนาะ
แมน
เพิ่นก็มาหยิบให้อีกชุดหนึ่งอยู่อีกทั้งฝั่งหนึ่งเนาะ
ครับ
ชุดนี้ก็คือเก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์ครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ
นั่นคัก
เนี่ย
เก้าศูนย์
แล้วบัดนี้
อ่า
อ่า
เก้าศูนย์ตัวตัวกลับวังหันตัวนี้
เก้าศูนย์ตัวกลับวังหัน
ครับ
อ่าเมื่อนั้นเฮาจำได้บ่ว่าเฮามาเนาะเพิ่นก็บอกว่าเก้าแล้วกับอ่าคุณตานี่เขียนใส่
ครับ
กระดาษ
กระดาษน้อยๆให้หยิบ
ครับ
อ่า
แกหยิบเลขเก้ากับเลขศูนย์ออกมา
ครับ
อ่าหยิบก็มาบังเอิญเปลี่ยนเก้าศูนย์พอดีเออแม่นืคุณตาซื้อน้ำหลานหยิบกับบ่จักเออ
อ ม
เออ
เนาะกันว่าคุณตาเรียกซื้อเอง
อัน ครับ
คุณตาก็ยืนยันอยู่ว่าหลานซี่เนาะ
ครับ
หลานหยิบ เพราะฉะนั้นเด็กน้อยซ้ำนี่สิบ่รู้ดิว่าตัวเลขใดเป็นศูนย์ตัวใดเป็นเก้าเว้าไปตามภาษาสิดิ
ครับ
แม่นบ่
โอ้ เอา เอา เอาโชว์มาทางนี้ในเปียงครับเพราะท่านเห็น
เอาเอาเอานี่นี่
บ่บ่
ตัวอยู่ไหม
นี่เอา
บ่บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่างไทย
บ่
อ่าแมนแมนแมน
เออค่อยค่อยว่างไทยไว้อ่า
แม่น
เดี๋ยวค่อยว่างไทยไว้
โอ้น้องภูมิหยิบเลขชุดเลขตัวนี้งวดนี้ไหม
พูด
ให้ว่าหยิบเมื่อเช้านี่บอกคุณตา
แม่น
โอ
หยิบเบิ่ง
้ยพูดนะครับ
สี่มือ
ห้าศูนย์
เลขชุดเอามาใกล้ๆนะครับเอามาใกล้ๆนะโอ้ย FC เฮาเบิ่งนำนะ
ปุ่นหน่อย
อ่าน้องภูมิเดินได้
พูดอะ
เบิ้งเนี่ย
นะครับ เดินออกไปได้เลยไม่เป็นไรลูก
หกห้าศูนย์อืม
เออ หกขาสุดเอาเป็นเลขชุดใหญ่เลยตัวนี้
เลขชุดเลยตัวนี้
ชุดใหญ่
ตาว่าสิรับหลายสิบล้านตัวนี้ยักใบ
สามสิบล้าน
ชุดนี้ห้า
ห่วย
ห้าใบ
ห้าใบเจ็ด
ห้าใบ
ห้าใบ
ร้อยโอ
ห้าใบ
้
ฟังฟังทั้งนั้นหน่อยครับ
ให้ว่าเศรษฐีไม่นั่งอยู่นี่แล้วครับโอ้ยพี่น้อง FC ครับ
อืม
แย่ยิบให้ก็เอารถแล้วแย่ยิบไปตัวนี้เนาะ
อ่า
ห้าใบละ
และเก้าแล้ววะอีกแล้ว
เลขชุด
เอาน้องพุ่มมาเว้าเก้าเก้าอยู่ข้างนี้อีกแล้วครับอืม
คุณตาหันมาทางนี้ยังหน่อยนะครับ ฟังหน่อยนะ
เนี่ยแกแกแกสิเป็นง้องแงงสิเนาะคันสมมุติว่าแกอยากหยิบเป็นบ่
ครับ แมน
อืม
มีเลขอีหยังในล่ะหัน
แย่ที่ให้
มี
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง
เก้าศูนย์เก้าเจ็ด
เอาเอาจังซี่เด้อผมสิขออนุญาตอ่านให้ฟังดีกว่า
ครับ
อ่าในส่วนของเลขที่อยู่ในมือคุณตานะครับ ตอนนี้เลขหยิบซี่เนี่ยคือซี่ใส่เนี่ยก็คือหกห้าศูนย์ถูกต้องปะครับหยิบให้คุณตาห้าศูนย์แต่ว่าหยิบให้คุณพ่อ คุณพ่อของน้องภูมิเนี่ย
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าซึ่งเป็นเลขตัวเดียวกันนี่ก็เป็นความบังเอิญอยู่
แมน
ซึ่งหยิบคนละเทือเด้มันเป็นหยิบอยู่ในแผงเดียวกันเด้
อีกคนนาเทีย
คนละแผง
คนละแผงคนละเทือก็มาคนละครั้ง
มาคนละรอบ
ของพ่อมันหยิบแตะมือว่านนี่
ครับ
เออ
โอ
หยิบ
โอ้ยน่ะ
้
ให้ตาเมื่อ
เห็นบ่
คนละมือพร้อม
เช้านี่
คนละมือพร้อม
แมน
นานละ
ถ้างานมันเดือดตรงนี่ก็เลยเอา
เออแปลกเนาะ
บานนี้จะมีอีกชุดหนึ่งมีอีกชุดหนึ่งที่น้องพุ่มหยิบเนาะหยิบให้ก็คือมีเก้าศูนย์มีเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหกเอาง่ายเดี๋ยวผมจิทายแปะไว้ให้ดอกทายทายใกล้ๆแปะไว้ให้เนาะให้ฮู้ว่าตัวเลขตัวนี้สักวันอืม
แมน ครับ
ว่างไว้นั่นล่ะพ่อว่างไว้หน้าตักนั่นล่ะ
โอ้เป็นเป็นแปลกกันปะงวดนี่แปลกกันปะปกติรอมือออกแกเขาจะหยิบ
แปลกอยู่ แม่น
มาเที่ยวนี้มันแอลเลย
เช้ามาก เขาออกมามันก็เห็นก็แกก็ให้หยิบรถน่ะเนาะก็ให้หยิบเลยแต่ว่าหยิบ้ไปพ่อเพิ่นแตะมื้อวานนี่
โอ โอ
เอาเขามาแต่ว่ามื้อเช้านี้กี้ถามเอาคือได้ตัวเดียวกับแบงค์ว่าซั่นแต่ว่ามันกลับกันซื่อๆศูนย์
้ โอ้ แม่เพิ่นน่ะ
อันเว้าพื้นพ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้
หมายถึงแม่ถามบ่แม่แม่แม่เพิ่นถาม
ศูนย์ห้า แม่น
แม่ภูมิถาม
อันนี้ก็บ่ได้ถามเขาดอก
อืม
หยิบให้ตาก็ได้หยิบห้าศูนย์น่ะนะหยิบให้พ่อหยิบศูนย์ห้าจังซี่นะ
โอ้ ครับผม
ถามเพิ่นมื้อวาน
เอ๊ะมันน่าสนใจอยู่ดิแต่หรือที่เป็นเก้าศูนย์ห้าซะ
พ่อมันก็บ่หลายใบ
ไว้บ่แน่เด้ครับ ทุกอย่างเป็นไปได้
เนาะ
ครับ
แกบอกว่าเก้าประจำนี่แต่เก้าตลอดเด้แต่
เก้าศูนย์ห้า
เอ้า
เอ้านี่เด้เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกนี่
ใส่ใส่ล่ะ
แม่นี่เด้เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกนี่เห็นบ่นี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 ่
มันมีหาศูนย์เก่าอยู่ใบหนึ่งเด้
ใช่ล่ะสีมึงดู
หาหาเก้าศูนย์น่ะในเด
เอานี่เด้ห้าเก้าศูนย์นี่ดิอ่ะ
เอาโชว์ดู
อันนี้นี่แม่นี่ดิมึงดูอ่า
นี่ครับ
โอ้นี่เห็นบ่
เดี๋ยวเด้อผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆ
โอ้สวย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 
โอ
เอาวันนี้ก็ทำมารุ่นกันละครับพ่อพี่น้องครับ
้
ว่าเลขน้องพุ่มเนี่ยสิหยิบลอตเตอรี่แม่นคืองวดที่แล้วบ่งวดที่แล้วหยิบศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดบ่แล้วก็ศูนย์สี่
ศูนย์ สี่
อ่า
แมน
ครับ
แม่น
อ่า
สามสามอัน
แม่น
งวดนี้เลขน้องพุ่มหยิบอ่าภายในแผงเดียวบ่นี่ก็ที่นี่ละก็มีเก้าเจ็ดเก้าหกอ่าเก้าศูนย์เดี๋ยวผมสิโชว์ลอตเตอรี่อยู่เด้อพ่อพี่น้องเด้อเพราะว่าสิได้กระเทียผู้ใดสิเอาไปซื้อเลขสามตัว
แผงเดียว
แล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์
อ่าศูนย์ห้าห้าศูนย์มีศูนย์สามตีนนั่นแมันบ่
แมนบอก
แม่น
มีศูนย์สามยิบ
อ๋อ ใบหนึ่ง
ศูนย์สาม
โอ้ศูนย์สามนี่เพิ่นก็หยิบเพื่อกัน
แกก็มาแม่น
โอ้ แสดงว่ากำเลย มาถึงกำเลย
กำปุ่มเสียรถ
อันนี้เพิ่นเยี่ยมให้แต่มื้อวานนี่ใบ
เจ้าของแผงยิ้มปุ้ยรถกันซื้อเที่ยวหลายป่านนี้
เขามาอีกได้แบบนี้งวด
เก้าร้อยพุ่นละ
บ่
แมนเดี๋ยวเขามาอีก
เขามาอีกแล้ว
เดี๋ยวก็เข้ามาอีก
ยาม
อืมก็บ่เป็นหยังดอก
แกหยิบก็บ่ใครพลาดเด้จะว่าจะงวดแต่ศูนย์ห้าพุ่นมา
โอ้
หัวกะมาอันออกล่างแต่ศูนย์เก้าเท่านั้น
ครับผม
ครับ
ซุมนั้นก็เข้ามาตลอด
ข้างบนแมันบ่ครับ
บนเข้าบนแต่ศูนย์หาน้ำจะงวดแล้ว
เย็บได้มาข้างบน
แล้วบานี้อ่าถาอยากถามทางคุณตาว่าลอตเตอรี่ชุดเนี่ยถือใจบ่นี่
อืม ถือใจบ่ร้านหยิบน่ะ
ถือกถือกถือกใจ
หรือเอาตามเอาตาม
ถือใจแห้งแล้ว
เอาตามเนี่ยเอาตามลวงร้าน
ดวงร้านมาโลด โอ
เบิ้ง้ดีๆเบิ้งดีๆมันสิแก้กับซี่ใส่กระจับลวด
โอ
บ่
้
จับให้ซี่ใส่จังซี่
บอกบอกเพิ่นโยนบอกก่อนที่หยิบน่ะเบิ่งดีๆเบิ่งดี
เบิ้งดีๆซะก่อนมัน บ่ทันเอามือ
อืม
บอกเพิ่นแล้ว
เพิ่นเพิ่นเบิ่ง
ๆบ่
เพิ่นก็ให้หยิบเลย
แล้วปุ๊บเพิ่นก็ซี่เลยแม่นบ่เพิ่นก็ซี่อ๋อ
ซี่ใส่
บ่
นี่นี่
โอ
จับ
อ้
นี่นี่
้
าวนั่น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 
นะ
มันคักแล้วสันมัน
โอ
เล็ก
คักแล้ว
ก็ซั่นก็
้อาจารย์ภูมิเนาะ
ลองเบิ่ง
อืมเอา
ยังบ่ได้ซื้อให้แก่หลายปานนี้ตัว
ก็ลองเบิ่งครับ อ่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ผู้เสียซื้อก็ซื้อเท่าละใบสองใบบัดนี้ก็
อืม
เจ็ดใบพู้นแหล้วทั้งนกนกก็แปดสองอีก
อืม แปดสองยังตามอีกอยู่
ตามห้ามมันออกห้ามมันออกเป็นไปได้
ว่า โอ้เอากับค่อยจะเบิ่ง
แกเว้าดูพดเว้ย
เอาว่าที่ออกตัวใดนกก็เว้าบ่เศร้าบ่เว้าตัวใหม่จักเทียนกก็ได้แปดสองอย่างเดียวอ่าจากนั้นแล้วก็เอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องถือผิดมันเป็นเรื่องธรรมดาว่าเพิ่นตัวเลขตัวเบอร์
แปดสอง
อันนี้ก็เป็นความเชื่อมั่นในตัวหลานอ่าหลานหยิบกับคาเทียหลานให้โชคให้ชัยก็
แม่น
อย่าไว้เออ
แม่นแม่นเพราะว่าหลายงวดแล้วเด้
อ่า
หลายงวดแล้ว
สั่นตัว
เอา
เอ แล้วบัดนี้ในส่วนตัวอ่าของพ่อน้องภูมิเนี่ยคือหยิบแต่เมื่อวานเนาะ
แม่น
หยิบแต่เมื่อวาน
ว่าได้สุ
ได้ได้มีโอกาสเว้ากันว่าว่าเออฝันดีบ่
พอ
สถานที่ได้ถามกันบ่กับลูกเขย
แกสิอุ้มลูกไปก็เห็นแกหยิบไปกัน แต่ว่าอีกี้ที่เว้าว่าเอาคือได้เลขกับอันพ่อมันแต่ว่าซั่นพ่อมันได้
อีกี้นี่คือแม่
แม่
โอ้คือคือคือแม่ของน้องภูมิบ่
หัวกะฮู้จักมื้อเช้านี่ว่า มันก็ได้ส่วน05นี่ล่ะว่าซั่น
ครับ
บัดนี้เจ้ามันหยิบให้เจ้าคือ50ว่าซั่นเอ้า
โอ้มันตัวเดียวกัน
บ่แม่น5ใบบ่นั่นก็ได้เดี๋ยวเบิ่ง
เออ เออ เออเอา
โอ
ลอ้งมึงรวด
โอ้รอบนี้
อ่าหาใบเจ็ดร้อยบ่
เอาลองเบิ่ง
บ่
ห้าใบ700แล้ว ใบละ120
ค่าเพิ่นถีบจักรยานติเพิ่นคิดค่า
เออ
หาใบเจ็ด
ถีบจักรยานติ
เพิ่นขี่มอไซค์
ร้อย หาใบเจ็ดร้อยนี่เฉพาะไอ้ศูนย์หากับหาศูนย์เด้เรามา
แต่พอเลขเลขเงินนี่ 03
มาอีกสามอันอีก
82 อีก
ไม่อีก
พันกว่าเป็น
เอ่อไม่อีกสาม
พันกว่าแล้ว
พันหนึ่ง
อันก็คือเก้าเจ็ดกับเก้าหกเก้าศูนย์นี่ล่ะวันต่อไป
แม่น
เออเอาเอาสั้นตัวบัดนี้เนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะขออนุญาตถ่ายลอตเตอรี่อ่า ไว้ให้ FC เบิ่งจังหน่อย
ครับ
ว่าพ่อได้แปะในคลิปเนาะ
ครับ
ครับครับครับ
อ่ะ
ใครแปะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาหลาย
ฟังมัน
ๆ ครับคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
คุณตาน้องพุ่มหลาย
ขอบคุณครับ
ๆครับ ขอบคุณครับ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของน้องภูมิเนาะค่ะ ทางเย็บลอตเตอรี่ให้คุณตาคุณพ่อเนาะค่ะ พี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เนาะค่ะห้าศูนย์ศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งจับเสียงลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะน้องภูมิก็เว้าเก้าเก้าอยู่หันเนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดก็จับใส่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะ พี่น้องก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะ ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังๆ กันทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องกะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ